ซีมิเตอร์เครื่องไมยมาเป็นรุ่นแบบออโตโร้รุ่นมัน AN 1 1 3นึงนสส่วนภาษาจีนอ่านบอกเมดอินเซนามาจากจีนอันนี้มันหน่วยมันที่ว่าคอยเกะอ,ออกมาใส่ทานเหียมห้อยละ ข้างในกล่องก็มีเจียคู่มือเป็นภาษาอังกฤษคอยอ่านบอกได้ที่เบิงอันนี้เป็นคู่มือมันอันนี้มันสายแทกอุณหภมูม แถมมานำมิเตอร์ในถุงมาแน่ถุงไซมิเตอร์แล้วก็ได้สายมานำสบบยนายกระบอกยาอปันใดแล้วก็มีกระจุกกระจุกกันสอด ดึงมาเบ่งสีไข่ท่านให้ท่านผสมเบ่งจื่อเอาตะลบิดอยู่ไก่ มันก็ใส้ทานดีโมดธรรมดาสองก้อนเป็นทานในน้อยๆกาะหันไว้คือเก่บ <c oughs> บาบด้แถมทานมาทานซื้อใส่เอง <c oughs> กกดปิดเครื่งมันก็ขึ้นเป็นออโต้ทันที กดจิง้งกดจิ้งเพื่อเปิดแสงกดจิ้งอีกกับมอดแสงมันมีขาตั้งนะนี่มันทดสอบทดสอบแบบวัดสายไฟ แต่ว่ามันจะขึ้นเป็นโอห์มค่อยๆจะลองวัดทานเบิงเป็นทานไฟ DC ธรรมดาขึ้น1.6โวลต์รุ่นนี้บทหาปรับย่านวัดมันจะขึ้นออโต้เลยวัดโอหมวัดไฟ AC ก็ได้ไฟ AC DC ได้เบิด วัดไฟ AC ได้2 0 8สปดโวลต์รุ่นนี้บ่ต้องย่านเพสามารถวัดโอห์มวัดไฟ DC AC ได้แบบออโต้เลยคอกัสิลองวัดอาเบิ่ววัดตัวตันทานค่าตัวนี้มัน1 0 k แบบบต้องบิดมิเตอร์วัดยันบิดไปบิดมามันขึ้น 9.7K ลงตัวไม่เบิงตัวนี้600้าวเควัดเบิงเคมิเตอร์คือว่าบติดดี มันขึ้นหกร k ลองอีกกันหนึ่งขึ้น9 8 k ตัวนี้มัน r สิบ k ลองสีมาวัด คอนเดนเซอร์เ <Cond> บิง่งบัตรคอนเดนเซอร์ก็ต้องคายประจุก่อนเคลียะข,า,ขามันคายประจุบัตนี้ก็ต้องไม่ได้ต้องได้เปลี่ยนยานวัตรมิเตอร์กดบัตรที่หนึ่งมันเป็นยานวัตรแบบเดออด กดบัตรที่สองจนแมนบัตรคอนเดนเซอร์ตัวนี้มันขึ้นซิปไมโครฟลัดเปิงคาของมันกระซิปไมโครฟลัดอิลีก็ถือว่าเทียงอยู่ เบิ่งอีกตัวหนึ่งค่าเท่าร่สองร้อยเซอไมโครฟรับคลายประจูก,ก่อนวัดเบิ่งมันจะจึ้งจากโดนแน่มันจะซ่า ขึ้นสองร้อยสามิสองไมโครฟลรัดคือว่าหลายแทนาลองอีกันหนึ่งเบ่งคลายประจุก,ก่อนเพื่อความเพื่อความแน่ใจในการวัดตัวนี้ขึ้นซาวไมโครฟลรัด เบิงคาที่แท้จริงมันเมนซส,สองมิโคโฟาลัดก,ก็สรุปว่าวัดคอนอดิเซอร์ได้อันนี้มันย่านวัดไฟไฟที่ว่าหัวออกมาจากสายวัดไฟที่มีอยู่ในสายเ c ็นซีวี มันกินนี้เขาถอดสายออกเพราะว่าสายเมื่อกี้กะกวดีบานเนมก็จะเปลี่ยนยานวัดดีโอดวันนี้สิมาวัดดีโอดเบ่ง์ดีโอดตัวนี้าไว้ซ่อมโทรทัศน์โดยเฉพาะ วัดเบิงการมีไฟตุก่มอ,อยู่0นูนจุมวนมันจะขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างลองอีกเบอร์ใหม่เบิงหนึ่งเอ็นสีหนึ่งสแปดเบิงอันนี้แกมเมนเดโอดความทีสูงขึ้นกัน ตัวนี้ขึ้น0.05โวลต์ไฟตุกคอมมันกขลับขงบขึ้นลองเบิรงซีเนอร์ไปนไังใดอันนี้มันซีเนอร์ไดโอด1วัตต เป็นซีเนอร์เจ็ดจุดห้าโวลต์ลองเบิงขึ้นศูนย์จุดเจ็ดขึ้นศูนย์จุดเจ็ดกับเบื้องเบิงกับเบื้องบิกขึ้นเป็นแบบเดียวรธรรมดา วันนี้เปลี่ยนมาเป็นย่านโอโต้เบึงเปลี่ยนเป็นย่านโอ,โอโต้วัดบึงเปหไหนมันจะขึ้นเป็นคาโอมมันบูฮัวแมนไดโอดต่อมาก็จะมาวัดกระแส กระแสตัวนี้มันเป็นออโต้วัดได้ทั้งกระแส AC และ DC แต่ว่าจะต้องได้ย่ายสายมามาเปลี่ยนเบื้องกระแสก่อนถอดมาใส่เบื้องใส่สุดเพื่อที่จะวัดกระแสแล้วก็วัดกระแสดอกไฟดอกไฟตัวนี้กินกระแส4 0่ สามสิบส ok ี่มิลลีมิลียมรือว่ากินสูงเกยง่ายใส่กับมาแล้วก็สิมวัด ข้าป่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้ลืมไปเมื่อกี้นี่บริวัติคาของมัน4มิโคคลา,ายๆประจูของมันกได้4มิโคฟาลาดิลีถือว่าแม่นอยู่ มีอย่างเนี่ยอันนี้มันองศาองศาปัจจุบันศันเก้าองศาลองสีใส่แทงองศาเสียบเข้าไปเบิง ยะไปตามสีมันเลยเอามือจับเบึงอุณหภูมิของห้างกายขึ้นมาสามสิบสี่ปะแล้วมันก็ค่อยๆลงสีลองเอาไฟล้นเบึงอุณหภูมิก็บสัวดขึ้นสูงทันทีเลยฮอตสองร้อยสามร้อย เปลี่ยนมาเป็นฟาเรนไฮเบิรงก็ขึ้นสูงขึ้นกันพอไฟลนอุณหภูมิก็ขึ้นวาบทันทีก็ยังมีบัดวััควคมที่ คอกาจะวัดความถี่ปักเสียบในเบ่งความถี่ของไฟเอซีก็วัดได้ขึ้นขึ้นห้าสิบเฮิรตซ์ันนี้สิลองมาวัดไฟในวงจรเบ่ง โดยใช้โหมดออโตเบื้องลํะมันกะคือว่าบดแจ้งก็กเลยว่าลอกลองมากับหม่ขึ้นทันทีหน้าโจอมันลอกอย่างทิมเปิดไฟคือว่าหงแจ้งดีกระเสียบป,ปักเป็นบอดทอทัด เอวซีด 3, 2, 2, ีสามสิบสองนิ้วซัมซุงมาลองเบอร์สิมาลองวัดไฟใส่มิเตอร์เซนหนึ่งกะเสียบกาวไว้กับส่ยยานโอโต้วัดทมิดกับสีวัดไฟสามร้อยเบอร์ก่อน ขึ้นเป็น312 312โวลต์วัดไฟ12โวลต์จุดน,นี้ได้116โวลต์ไฟไประย่งดอกแบ็กไหล อันนี้ไฟ12โวลต์มาเลี้ยงบอร์ดมาเลี้ยงเมนบอร์ดอิเตอร์เครื่องนี้บดหาบิตยันวัดไปมาระวางโอห์มแล้วก็ไฟ AC DC สามารถวัดได้เลยวัดในวงจรก็ได้วัดไฟมาเลี้ยง IC memory ได้3.3โวลต์ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติ